ค่ะประเด็นการห้ามแจกปฏิทินปีใหม่นะคะก็มีความเห็นจากทางด้านของประธานนปช.ออกมาระบุนะคะบอกว่าไม่มีวุฒิภาวะกลัวแม้กระทั่งการแจกปฏิทินขณะที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการจี้ไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะให้สอบข้อเท็จจริงผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะระบุเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวในรายการมองไกลผ่าน YouTube ถึงการห้ามแจกปฏิทินปีใหม่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลไม่ได้สั่งการในการห้ามแจกแต่เป็นอำนาจของฝ่ายปกครองที่จะสั่งห้ามแจกได้ ซึ่งการทำและแจกปฏิทินในวันขึ้นปีใหม่นั้นเป็นสิ่งปกติเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะทำได้ตามธรรมเนียมที่ยึดปฏิบัติกันมาแต่ในยุคนี้บ้านเมืองเลอะเทอะไปกันใหญ่กลัวแม้กระทั่งปฏิทินวันขึ้นปีใหม่ไม่มีวุฒิกันเลยทำเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วพยายามปั่นให้เป็นเรื่อง ขณะที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุถึงกรณีภาคราชการบางส่วนได้ออกมากล่าวหาถึงการแจกปฏิทินขึ้นปีใหม่ที่มีรูปดร.ทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพรรคการเมืองว่าความกลัวทำให้เสื่อมจริงวันนี้ถึงขั้นกลัวปฏิทินที่ผ่านมาคนไทยคุ้นเคยกับสคส.ที่แปลว่าส่งความสุขมาโดยตลอด นายอนุสรณ์ระบุอีกว่าคำว่าคืนความสุขเพิ่งมีช่วงหลังปฏิทินแบบไทยๆที่เรียบง่ายเข้าใจชาวบ้านใครเห็นใครก็อยากได้ยิ่งมีรูปสองอดีตนายกรัฐมนตรีและคำอวยพรก็ยิ่งทำให้ผู้คนอยากได้ อย่าสร้างปฏิบัติการข่าวปฏิทินปีใหม่โมเดลให้อายคนเลยจะดีกว่า ส่วนนายวรชัยเหมมะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐพยายามเอาใจเจ้านายมากเกินไปทำแบบนี้จะทำให้เจ้านายพังซะมากกว่าไม่ว่าบริษัทห้างร้านไหนก็ทำปฏิทินแจกไม่เห็นแปลกตรงไหนแต่ปฏิทินเป็นรูปสองอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมีปัญหากลายเป็นประเด็นทางการเมืองอยากถามว่าทำไมต้องห้ามแจกเสียหายหรือผิดตรงไหนและไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายมาตรา 44 ไม่ได้มีกำหนดว่าห้ามแจกปฏิทินรูปดร.ทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายสมคิดเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยระบุว่าในพื้นที่ภาคอีสานไม่เห็นมีปัญหาเหมือนจังหวัดร้อยเอ็ดการแจกปฏิทินดังกล่าวไม่ได้เป็นการทำลายความมั่นคงอะไรของประเทศหากมองเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองจริงไม่ต้องแจกปฏิทินไม่ต้องแปลกปฏิทินก็เคลื่อนไหวได้ นายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยอมรับว่าได้ห้ามไม่ให้ทำการแจกปฏิทินดังกล่าวในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาจริงและให้มีการตรวจสอบในพื้นที่ทั้ง 20 อำเภอของจังหวัดจริงเนื่องจากเห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะเป็นการแจกในวาระและเวลาราชการควรทำในเวลาอื่น ขณะที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่า นโยบายดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แต่เป็นอำนาจของฝ่ายปกครองที่พิจารณาถึงความเหมาะสมในส่วนพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นดุลพินิจของแต่ละคนและเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ได้ออกแถลงการโดยพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ตรวจสอบข้อเท็จจริงและสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดอื่นๆ ยุติการกระทำดังกล่าว เพราะเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน